รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังรายการ LawChula นิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมายจากคณาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในกฎหมายด้านต่างๆ
รายการ LawChula นิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และช่องทางใหม่แอปพลิเคชันจุฬา Radio Plus ครับ วันนี้นะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเจมส์นายศุภวิชญ์ หวง นิสิตชั้นปีที่สาม คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และผมกันนายกรภัทร์ วัฒนศักดิ์ นิสิตชั้นปีที่สี่ คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
โดยวันนี้นะครับพวกเราก็จะนำท่านผู้ฟังมาพบกับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจกันอีกเช่นเคยครับ โดยหัวข้อที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือสถานะของหนังสือว่ากล่าวตักเตือนที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนั่นเองครับ
โดยในวันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรพล มานสุขุม อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในวันนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีน้องกันน้องเจมส์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวรพลมาสุขุมอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ผมขออนุญาตเริ่มแบบนี้นะครับอาจารย์ เนื่องจากหัวข้อในวันนี้ครับจะมีคำศัพท์ทางกฎหมายหลายคำเลยครับที่ไม่อาจเป็นที่คุ้นหูกันบ้างทั้งคำว่าสถานะทางกฎหมายหนังสือว่ากล่าวตักเตือนหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอันดับแรกนี้ครับจึงอยากให้อาจารย์ช่วยแจกแจงหัวข้อให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยคืออะไรแล้วก็รวมเป็นหัวข้อของวันนี้ได้ยังไงครับ
ครับถ้าอย่างนั้นคงต้องเริ่มคุยจากคำที่ง่ายที่สุดในหัวข้อวันนี้ก่อนนะครับคือคำว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองครับเพราะว่าจากประโยคนะครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับก็จะเป็นตัวกระทำการนะครับเป็นผู้ที่ออกสิ่งที่เรียกว่าหนังสือตักเตือนนะครับไปยังคู่กรณีปัจเจกชนนะครับรายใดรายหนึ่งนะครับหรือว่าหลายรายนะครับเพื่อแจ้งให้ผู้รับหนังสือนะครับรู้ตัวว่าควรทำอะไรนะครับหรือว่าไม่ควรทำอะไรนะครับจากนั้นนะครับจึงเกิดคำถามต่อไปว่าหนังสือตักเตือนเหล่านี้นะครับจะมีสถานะทางกฎหมายเช่นไรนะครับซึ่งก็จะหมายความว่าหนังสือตักเตือนเหล่านี้นะครับก่อให้เกิดผลทางกฎหมายอะไรนะครับหนังสือตักเตือนเหล่านี้นะครับมีสภาพบังคับมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ผู้ได้รับหนังสือเนี่ยนะครับหรือว่ามีชื่อเราเนี่ยปรากฏอยู่ในหนังสือตักเตือนเหล่านี้นะครับจะสามารถโต้แย้งประการใดได้หรือไม่ครับ
อ๋อก็คือจะคล้ายๆกับเราได้รับการตักเตือนอะไรบางอย่างเป็นหนังสือจากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐใช่ไหมครับเออแล้วอาจารย์พอจะช่วยยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงให้เห็นภาพมากขึ้นได้ไหมครับ
ครับจริงๆมันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับในปัจจุบันนี้เองนะครับซึ่งก็คือกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์นะครับและกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามกสทชนะครับออกหนังสือเตือนนะครับผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์นะครับเกี่ยวกับการให้บริการแพลตฟอร์มนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะนะครับที่ไม่มีการบริหารจัดการโครงข่ายเป็นการเฉพาะนะครับหรือที่เราเรียกว่าการให้บริการประเภท over the top นะครับหรือว่า โอ ที ที นะครับว่าพึงต้องปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอย่างไรในการประกอบกิจการครับแต่ทีนี้ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับซึ่งปรากฏในเนื้อข่าวเป็นการทั่วไปนะครับว่าหนังสือเตือนเหล่านี้นะครับที่ส่งไปยังผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์นะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับมีการกล่าวถึงการให้บริการแอปพลิเคชัน ทู ไอ ดี นะครับในลักษณะที่ว่ายังไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์นะครับและยังไม่ได้แสดงความประสงค์ขอรับใบอนุญาตนะครับตลอดจนมีการกล่าวถึงกฎ must carry นะครับที่กำหนดให้เนื้อหารายรายการทีวีดิจิทัลนะครับจะต้องออกอากาศในรูปแบบเดิมนะครับโดยไม่มีการแทรกโฆษณาเพิ่มเติมครับนี่แหละครับตัวอย่างของหนังสือตักเตือนนะครับที่ออกโดยสำนักงานกสทชนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางปกครองนะครับทีนี้มันก็จะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นต่อไปครับว่าบริษัท True นะครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการแอปพลิเคชัน ทู ไอ ดี นะครับเขาอ้างว่าหนังสือตักเตือนดังกล่าวนะครับส่งผลให้บริษัทนะครับได้รับความเสียหายนะครับและมองว่าบริษัทเนี่ยถูกกลั่นแกล้งทางธุรกิจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่เขากล่าวอ้างนะครับคือการกระทำของศาสตราจารย์กิตติคุณดร.พิรงรองรามสูตนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการกสทชนะครับและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานอนุกรรมการพิจารณาอนุญาตนะครับด้านกิจการโทรทัศน์นะครับถูกกล่าวหาว่ามีการใช้อำนาจนะครับโดยไม่ชอบหลายประการนะครับบริษัททูก็กล่าวอ้างว่าอาจารย์พิรงรองนะครับมีการเร่งรัดสั่งการดำเนินการให้สำนักงานนะครับทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์นะครับภายหลังจากที่มีการประชุมทันทีเลย นะครับโดยที่คณะกรรมการยังไม่มีการพิจารณาหรือมติประการใดเลยนะครับบริษัททูก็กล่าวอ้างต่อไปนะครับว่าอาจารย์พิรงรองพยายามโน้มน้าวหรือเร่งรัดการพิจารณานะครับใช้คำพูดว่าตลบหลังหรือล้มยักษ์นะครับเป็นการส่อเจตนาในการกลั่นแกล้งหรือเปล่านะครับบริษัททูก็เลยฟ้องเป็นคดีอาญานะครับฐานปฏิบัติหน้าที่นะครับหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับและเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับศาลอาญาคดีทุจริตนะครับและประพฤติมิชอบกลางนะครับก็ตัดสินให้การกระทำของจำเลยนะครับเข้าข่ายเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและให้มีคำพิพากษาจำคุกจำเลยสองปีนะครับซึ่งอาจารย์พิรงรองนะครับก็ได้รับการประกันตัวนะครับเพื่อต่อสู้คดีนะครับในชั้นอุทธรณ์ต่อไปครับ
โห พอยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยครับ ก็เห็นภาพได้ชัดเจนเลยครับอาจารย์ และเรื่องนี้ก็เป็นข่าวที่ดังมากๆในประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ เออแต่ผมสงสัยนิดนึงครับอาจารย์ ตอนแรกที่เราเกริ่นเรื่องขึ้นมาเราพูดถึงฝ่ายปกครองใช่ไหมครับ มันก็ดูน่าจะเป็นในเรื่องทางกฎหมายปกครองเลย แต่ทำไมตอนนี้มันถึงไปเป็นในเรื่องของความผิดในทางอาญาแทนล่ะครับ
อ่าครับคือต้องเรียนท่านผู้ฟังแบบนี้นะครับว่าในข้อพิพาทหนึ่งๆที่มนุษย์เราทะเลาะกันเนี่ยนะครับจริงๆมันมีกฎหมายหลายสาขามากที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งกฎหมายแต่ละสาขาเนี่ยนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับอย่างในกฎหมายปกครองนะครับที่น้องเจมส์เมนชั่นขึ้นมานะครับก็จะเป็นกฎหมายที่วางกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการสาธารณะนะครับโดยเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานทางปกครองนะครับในกิจการสาธารณะนะครับต่างๆในสังคมนะครับทั้งในการการศึกษาวัฒนธรรมสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับส่วนในกฎหมายอาญานะครับจะเป็นการกำหนดนะครับว่าการกระทำใดเป็นความผิดนะครับแล้วก็กำหนดบทลงโทษสำหรับการกระทำนั้นไว้นะครับเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในสังคมครับทีนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าต้นกำเนิดของเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องในทางกฎหมายปกครองนะครับเพราะว่าอาจารย์พิรงรองนะครับหรือว่าสำนักงานกสทชนะครับกระทำการในฐานะเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานทางปกครองนะครับเข้าดำเนินการบางประการนะครับเกี่ยวกับกิจการโทรทัศน์และการสื่อสารมวลชนนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับกฎหมายอาญาก็กำหนดความผิดและโทษไว้สำหรับกรณีที่เจ้าเจ้าพนักงานนะครับใช้อำนาจโดยมิชอบไว้ด้วยนะครับซึ่งบริษัททูนะครับก็ไม่มีการโต้แย้งนะครับการกระทำของสำนักงานกสทชและอาจารย์พิรงรองนะครับโดยช่องทางในทางกฎหมายปกครองนะครับไม่ว่าจะเป็นการควบคุมภายในฝ่ายปกครองนะครับหรือว่าการฟ้องคดีไปยังศาลปกครองตรงนี้เท่าที่ผมทราบก็ไม่ปรากฏนะครับแต่ใช้สิทธิ์ในทางคดีอาญานะครับฟ้องคดีอาญาต่ออาจารย์พิรงรองนะครับว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเป็นการเฉพาะนั่นเองนะครับนอกจากนั้นครับในข้อพิพาทหนึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังต้องทำความเข้าใจว่ามันจะมีประเด็นในทางกฎหมายนะครับเกิดขึ้นมากมายนะครับที่ถกเถียงกันได้นะครับอย่างรูปแบบแรกนะครับก็จะเป็นประเด็นในทางข้อเท็จจริงนะครับว่ามีการถกเถียงว่าการกระทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับที่ถูกกล่าวอ้างนะครับ เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับเกิดขึ้นอย่างไรนะครับมีการเร่งรัดให้บริษัทนะครับเอ่อระบุชื่อบริษัทลงไปในหนังสือตักเตือนหรือเปล่านะครับมีการแก้ไขรายงานการประชุมของคณะกรรมการหรือไม่นะครับหรือว่าอาจจะถกเถียงกันในประเด็นข้อกฎหมายก็ได้ครับว่าคำว่าโดยทุจริตนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับพึงถูกตีความกว้างหรือแคบมากน้อยเพียงใดนะครับครอบคลุมการกระทำในลักษณะใดได้บ้างนะครับหรืออาจจะถกเถียงกันที่การปรับบทกฎหมายเข้ากับข้อเท็จจริงก็ได้นะครับอย่างเช่นคำว่าตลบหลังหรือคำว่าล้มยักษ์เช่นนี้นะครับมันเพียงพอหรือเปล่านะครับที่จะเป็นการบ่งว่าเป็นการกระทำโดยไม่ชอบเพื่อกลั่นแกล้งบริษัทนะครับได้รับความเสียหายนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่การสะท้อนมุมมองของเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อจะสื่อสารถึงมาตรฐานการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเท่านั้นเองอย่างเข้มงวดเท่านั้นเองครับ
ดูแล้วคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ที่บริษัททรูฟ้องอาจารย์พิรงรองนี่ก็มีประเด็นมากมายเลยนะครับอาจารย์แต่เช่นนี้แล้วเราจะคุยให้จบกันได้ยังไงเหรอครับภายในเวลาแค่ สิบห้า นาทีนี้
เอ่อถูกต้องแล้วครับคือประเด็นที่ถกเถียงกันในคดีนี้นะครับจริงๆมีมากจริงๆนะครับตั้งแต่ตอนที่บริษัททรูยื่นฟ้องนะครับแล้วก็หลังมีคำพิพากษาของศาลนะครับอาทิเช่นเอ่อการกระทำของอาจารย์พิรงรองเนี่ยครับควรหรือไม่นะครับที่จะถูกตีความเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับเพราะเพราะว่าอย่างไรเสียนะครับก็ทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะครับคือการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับไม่ได้ทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนตัวนะครับหรือประเด็นในทางกฎหมายวิธีพิจารณาคดีอาญานะครับที่มีการตั้งคำถามโดยนักวิชาการว่าเนื้อหาของคำพิพากษาเนี่ยนะครับปรากฏเพียงข้อกล่าวอ้างของฝ่ายโจทก์และความเห็นของศาลเป็นจำนวนมากนะครับในขณะที่ข้อต่อสู้ของฝั่งจำเลยในการหักล้างเนี่ยนะครับปรากฏในคำพิพากษาน้อยมากนะครับหรืออย่างประเด็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปนะครับการไม่มีการรอลงอาญานะครับหรือการถกเถียงกันว่ากรณีจะเกิดความเสี่ยงต่อการทำให้เกิดบรรทัดฐานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับเอ่อถ้ากระตือรือร้นนะครับในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและก็ประโยชน์สาธารณะเนี่ยครับแต่ว่ามีความเสี่ยงในการก่อให้เกิดความเสียหายแก่เอกชนรายใดรายหนึ่งเป็นการเฉพาะเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงเกินไปหรือเปล่านะครับเจ้าหน้าที่ก็อาจจะเกิดสภาวะของการปล่อยเกียร์ว่างนะครับถ้าเสี่ยงก็ไม่ทำดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าทุกประเด็นนะครับก็ต่างเป็นประเด็นที่น่าสนใจต่อนักศึกษากฎหมายนะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับถ้าวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งในทางวิชาการต่อไปครับ แต่ว่าประเด็นที่ผมอยากจะนำมาขยายความในวันนี้นะครับคือส่วนหนึ่งของเนื้อหาคดีนะครับมีการถกเถียงกันในลักษณะที่ว่าปัจจุบันนะครับกฎหมายไม่ได้มีการกำหนดให้การประกอบกิจการนะครับประเภท โอ ที ที นะครับต้องขอรับใบอนุญาตจากกสทช.นะครับแตกต่างจากการประกอบกิจการในลักษณะอื่นครับเช่นทีวีดาวเทียมหรือว่าเคเบิลทีวีนะครับเช่นนี้ครับเลยมีคำถามที่น่าสนใจมากในทางกฎหมายปกครองนะครับว่าการตรวจสอบการประกอบกิจการบนแพลตฟอร์ม ทรู ไอ ดี นะครับตลอดจนการออกหนังสือตักเตือนไปยังผู้ประกอบการรายอื่นแบบนี้นะครับเป็นการกระทำที่ไม่มีอำนาจนะครับและไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับประการนี้นะครับเป็นคำถามในทางกฎหมายปกครองแน่นอนครับแต่เป็นคำถามทางกฎหมายปกครองนะครับที่มีความเกี่ยวพันบางประการนะครับไปถึงการวินิจฉัยความผิดในทางกฎหมายอาญาได้ครับเราจะมาคุยประเด็นกฎหมายปกครองนี้โดยเฉพาะเจาะจงกันครับ
อ่าพอจะเข้าใจประเด็นแล้วครับอาจารย์แล้วในทางวิชาการแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าทางกสทชเองเนี่ยมีอำนาจในการตรวจสอบหรืออ่าพอจะเข้าใจประเด็นแล้วครับอาจารย์เออแล้วในทางวิชาการแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าทางกสทชเองมีอำนาจในการตรวจสอบและออกหนังสือเตือนหรือไม่ครับ
ครับคือเราต้องค่อยๆวินิจฉัยตอบคำถามเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนิดนึงนะครับว่าการพิจารณาว่าการกระทำเนี่ยนะครับมีอำนาจหรือไม่นะครับคงจะต้องพิจารณาในสอง step นะครับประการแรกนะครับคือกสทช.ในกรณีนี้นะครับเป็นหน่วยงานที่ใช้อำนาจทางปกครองหรือเปล่านะครับอันนี้คือเอ่อขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่สองครับการกระทำของกสทช.นะครับเป็นการกระทำทางปกครองรูปแบบใดนะครับเพื่อพิจารณาต่อไปว่ากฎหมายให้อำนาจกสทช.นะครับกระทำการในรูปแบบนั้นๆหรือไม่นะครับเรามาเริ่มที่คำถามแรกก่อนนะครับซึ่งวินิจฉัยได้อย่าง ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ก็คือต้องเรียนว่าตามโครงสร้างองค์กรของรัฐนะครับ คณะกรรมการกสทชนะครับเป็นองค์กรกลุ่มนะครับ ซึ่งมีสมาชิกมากกว่าหนึ่งคนนะครับ ในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับที่ประกอบด้วยกรรมการผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคมเป็นสมาชิกนะครับ โดยมีตัวสำนักงานกสทชนะครับเป็นหน่วยงานที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับเป็นหน่วยธุรการนะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดนะครับองค์กรก็เลยเป็นองค์กรผู้ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลนะครับ การดำเนินการเกี่ยวกับคลื่นความถี่นะครับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับให้เป็นไปอย่างเหมาะสมสูงสุดนะครับเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับเรียกง่ายๆก็คือเป็น regulator นะครับในกิจการเหล่านี้นั่นเองนะครับสถานะการจัดตั้งนะครับและก็อำนาจต่างๆนะครับถูก กล่าวไว้ในทางกฎหมายนะครับในกฎหมายหลายฉบับนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับหรือว่ากฎหมายระดับพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้แก่พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่นะครับและกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์นะครับและกิจการโทรคมนาคม สองห้าห้าสาม ครับดังนั้นโดยทั่วไปนะครับสถานะโดยทั่วไปนะครับก็นับได้ว่าตัวคณะกรรมการนะครับสำนักงานกสทชนะครับและกรรมการกสทชอย่างอาจารย์พิรงรองนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นฝ่ายปกครองทั้งสิ้นครับอย่างไรก็ตามครับเราต้องดูสถานการณ์เฉพาะในแต่ละกรณีด้วยนะครับว่ามีลักษณะของการกระทำนะครับเป็นการใช้อำนาจทางปกครองหรือเปล่านะครับเพราะเพราะว่าในบางครั้งนะครับตัวเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับหรือว่าตัวหน่วยงานทางปกครองเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช้อำนาจทางปกครองนะครับแต่ใช้เครื่องมือทางแพ่งนะครับก็อาจจะถือว่าไม่ได้ถือว่าเป็นการกระทำทางปกครองในการกระทำนั้นๆนะครับอย่างเช่นสำนักงานกสทชนะครับอาจทำสัญญาซื้อน้ำดื่มจากบริษัทเอกชน มาบริโภคกันในสำนักงานนะครับเช่นนี้นะครับก็ไม่ได้มีการใช้อำนาจอะไรนะครับก็เรียกว่าเป็นการกระทำที่เป็นลักษณะของสัญญาทางแพ่งนะครับเช่นเดียวกันครับตัวเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับอย่างในหมวกหนึ่งนะครับท่านคณบดีคณะนิติศาสตร์นะครับก็เป็นฝ่ายปกครองนะครับใช้อำนาจทางปกครองก็ถือว่าเป็นฝ่ายปกครองที่ใช้อำนาจทางปกครองนะครับในขณะเดียวกันนะครับในอีกหมวดหนึ่งนะครับสมมุติท่านคณบดีนะครับว่ากล่าวตักเตือนเพื่อนนะครับ หรือมิตรสหายนะครับเช่นนี้ก็เป็นหมวกในฐานะส่วนบุคคลนะครับก็ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในหมวกนี้หรือว่าการกระทำนี้นะครับ ดังนั้นนะครับกรณีนี้ครับหากพิจารณาแล้วนะครับก็พบว่าการออกหนังสือตักเตือนนะครับโดยสำนักงานกสทชนี้นะครับมีการใช้อำนาจเหนือกว่าคู่กรณีฝ่ายเอกชนครับเพราะว่ามันเป็นการบังคับฝ่ายเดียวนะครับไม่ได้มีการต้องขอความยินยอมจากคู่กรณีนะครับอีกทั้งทำเพื่อประโยชน์สาธารณะครับเช่นนี้ครับจึงวินิจฉัยได้ว่านะครับเป็นการกระทำในฐานะที่เป็นฝ่ายปกครองนะครับใช้อำนาจในฐานะฝ่ายปกครองนะครับเพื่อกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมครับจึงเป็นการกระทำทางปกครองแน่นอนครับ
อาจารย์ครับแล้วเมื่อสำนักงานกสทชและกรรมการกสทช เป็นฝ่ายปกครองและใช้อำนาจทางปกครองแล้ว ก็ย่อมนับว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วก็สามารถทำได้สิครับ
เออต้องตอบว่าไม่แน่เสมอไปนะฮะว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะถูกต้องนะครับประการนี้นะครับในทางกฎหมายปกครองนะครับเราต้องพิจารณาว่าการกระทำทางปกครองเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับซึ่งเราก็ต้องพิจารณาว่าหนึ่งมีกฎหมายให้อำนาจเขาทำไหมนะครับประการที่สองครับการกระทำนั้นต้องไม่ขัดต่อกฎหมายใดนะครับประการนี้ครับจึงมีความซับซ้อนในการพิจารณาลงไปเล็กน้อยนะครับว่าการออกหนังสือเตือนนะครับเป็นการกระทำทางปกครองในรูปแบบใดนะครับและสำนักงานกสทชนะครับมีอำนาจกระทำการนั้นๆหรือไม่ครับดังนั้นครับอันดับนี้นะครับเราจึงต้องมาแยกการพิจารณาครับว่ามันมีการกระทำทางปกครองรูปแบบหรือว่าประเภทใดบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในระบบกฎหมายไทยนะครับมันจะแยกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกนะครับเป็นการกระทำในทางข้อเท็จจริงนะครับซึ่งอาจเรียกว่าปฏิบัติการทางปกครองนะครับเป็นการกระทำที่ไม่มุ่งก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวแห่งสิทธิหรือหน้าที่ในทางกฎหมายนะครับแต่ว่ามุ่งให้เกิดผลในทางข้อเท็จจริง นะครับเช่นการที่การสลายการชุมนุมนะครับหรือว่าการใช้กำลังบังคับนะครับไล่บุคคลที่อาศัยในบริเวณป่าสงวนนะครับออกจากเขตป่าสงวนนะครับหรือว่าการออกประกาศเตือนประชาชนนะครับให้ระวังอันตรายจากสารตะกั่วที่ปนเปื้อนในอาหารบางประการครับบางประเภทครับอันนี้ก็คือประเภทแรกของการกระทำทางปกครองนะครับเรียกว่าปฏิบัติการทางปกครองนะครับในอีกประเภทใหญ่หนึ่งนะครับเป็นการกระทำที่มุ่งผลในทางกฎหมายครับหมายความว่าเป็นการกระทำที่มุ่งผลเป็นการก่อตั้งเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายนะครับก็จะแบ่งย่อยออกเป็นการกระทำที่มุ่งผลภายในฝ่ายปกครองนะครับคือฝ่ายปกครองเนี่ยกระทำกันเองนะครับอย่างเช่นการกระทำที่เรียกว่าคำสั่งภายในฝ่ายปกครองนะครับที่เป็นคำสั่งเกี่ยวกับวงงานนะครับระหว่างฝ่ายปกครองด้วยกันเองเป็นการเฉพาะรายนะครับแล้วก็การกระทำที่มุ่งผลนะครับเป็นลักษณะของการวางกฎเกณฑ์เป็นการทั่วไปนะครับเขาจะเรียกว่าระเบียบภายในฝ่ายปกครองนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มย่อยแรกนะครับในการกระทำที่มุ่งผลทางกฎหมายนะครับเรียกว่ามุ่งผลภายในฝ่ายปกครองนะครับอีกกลุ่มย่อยหนึ่งครับคือการกระทำที่มุ่งผลภายนอกฝ่ายปกครองนะครับแต่ก็มุ่งผลในทางกฎหมายเหมือนกันนะครับก่อให้เกิดการกระทบสิทธิหน้าที่นะครับแต่มุ่งผลต่อประชาชนนะครับหรือปัจเจกชนรายใดรายหนึ่งนะครับโดยตรงนะครับก็แบ่งออกเป็นสามประเภทย่อยครับ ประเภทแรกครับเรียกว่ากฎครับเป็นการกระทำทางปกครองนะครับในลักษณะที่เป็นนามธรรมนะครับมีผลบังคับเป็นการทั่วไปนะครับโดยไม่มุ่งหมายแก่กรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับเช่นกฎว่าด้วยการห้ามสูบบุหรี่นะครับกฎว่าด้วยการคาดเข็มขัดนิรภัยเป็นต้นนะครับอันที่สองนะครับเป็นการกระทำของฝ่ายปกครองนะครับที่มีการใช้อำนาจกำหนดให้คู่กรณีนะครับกระทำการหรืองดกระทำการใดนะครับในลักษณะของการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับนะครับซึ่งสิทธินะครับมีอันมีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลนะครับอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็บังคับใช้แต่กรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะครับเราเรียกว่าคำสั่งทางปกครองครับอาทิเช่นการสั่งพักใบอนุญาตนะครับคำสั่งไล่ออกจากราชการ คำสั่งรื้อถอนอาคาร หรือว่าคำสั่งลงโทษทางวินัยเป็นต้นครับ แล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสัญญานะครับที่ฝ่ายปกครองนะครับกับเอกชนนะครับ แต่ว่าต่างกับสัญญาทางแพ่งตรงที่เป็นสัญญาที่มีอำนาจบางอย่างของฝ่ายปกครองเนี่ยเจือลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาที่มีความเกี่ยวพันกับประโยชน์สาธารณะโดยตรงนะครับ เป็นสัญญาที่ทำแล้วก่อให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างนะครับ ก่อให้เกิดการจ้างงานจำนวนมาก ก่อให้เกิดการสาธารณูปโภคพื้นฐานขึ้นนะครับ เช่นสัญญาสัมปทาน หรือว่าสัญญาแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราเรียกการกระทำรูปแบบนี้ว่าสัญญาทางปกครองครับ
เอออาจารย์ครับแล้วแบบนี้เนี่ยหนังสือว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยถือว่าเป็นการกระทำทางปกครองประเภทไหนกันแน่ครับแล้วก็สรุปว่ากสทชเองมีอำนาจออกหนังสือตักเตือนในกรณีนี้ไหมครับ
ครับทีนี้เราต้องวินิจฉัยอย่างใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับมันมีเหตุว่าคำว่าหนังสือตักเตือนเนี่ยมันแค่ชื่อของเอกสารนะครับ เราไม่อาจทราบได้เลยว่าไอ้ภายใต้เนื้อหาของชื่อเอกสารว่าหนังสือตักเตือนเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ ตรงนี้มันไม่ได้มีการเผยแพร่สู่สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องตอบว่าเอ่อโดยคำตอบแล้วนะครับ เราไม่อาจวินิจฉัยชี้ชัดไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเนื้อหาของหนังสืออะอย่างเงี้ยเช่นเนี้ยเราอาจจะวินิจฉัยไปได้นะครับ แต่ทีนี้เรามาแจกแจงกันได้นิดนึงนะครับ ว่าภายใต้ชื่อคำว่าหนังสือตักเตือนที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองออกเนี่ยนะครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ มันเคยเกิดหนังสือตักเตือนที่มีลักษณะเป็นการกระทำทางปกครองรูปแบบใดได้บ้างนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่ผมไปค้นคว้ามานะครับ มันก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับ อันแรกนะครับ เราต้องดูว่าเตือนใครนะครับ ประการที่หนึ่งอันใหญ่เลยนะครับ คือเตือนผู้ใต้บังคับบัญชาภายในฝ่ายปกครองนะครับ ก็คือเตือน เอ่อ คนในฝ่ายปกครองด้วยกันเองนี่แหละนะครับ ซึ่งก็จะมีสองลักษณะย่อยนะครับ หนึ่งคือการตักเตือนอย่างเป็นทางการในฐานะที่เป็นโทษทางวินัยประเภทหนึ่งนะครับ อย่างเช่นมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ โดนร้องเรียนว่ากระทำการนู่นนี่นั่นนะครับ ทีนี้ฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ ที่เป็นการไม่ชอบนะครับ ฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับ ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยต่อไปนะครับ ทีนี้ผลของการลงโทษทางวินัยเนี่ยครับ มันก็จะมีโทษสถานต่างๆนะครับ ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือนนะครับ ปลดออกไล่ออกนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติดูแล้วเป็นการกระทำผิดวินัยเล็กน้อย นะครับ มีเหตุอันควรงดโทษนะครับ เขาก็จะให้งดโทษนะครับ โดยอาจจะทำทันบนไว้นะครับ หรือว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการว่ากล่าวตักเตือนในลักษณะแรกที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะของหนังสือเตือนที่เป็นโทษทางวินัยอย่างเป็นทางการนะครับ กรณีนี้ก็พิจารณาได้ครับว่าเป็นการก่อให้เกิดหน้าที่เป็นการเฉพาะเจาะจงต่อบุคคลนะครับ กระทบต่อสิทธิหน้าที่ของบุคคลเป็นการเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็จะมีลักษณะของการกระทำในลักษณะนี้นะครับเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ อันนี้เคยมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างบอใบไม้นะครับ หนึ่งสองทับสองห้าหกสอง นะครับ วินิจฉัยไว้นะครับ ซึ่งหากเป็นหนังสือตักเตือนในลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นคำสั่งทางปกครองที่เป็นโทษทางวินัยนะครับ ผู้ที่ออกคำสั่งนะครับ ก็จะต้องเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ มีอำนาจในการบังคับบัญชา หรือมีและมีอำนาจในการลงโทษวินัยแก่ผู้อยู่ภาย ภายใต้การบังคับบัญชานั่นเองครับ ทีนี้หนังสือตักเตือนนะครับอันนี้ก็คืออย่างเป็นทางการนะครับในลักษณะที่เป็นโทษวินัยนะครับประการที่สองนะครับเป็นหนังสือตักเตือนที่ไม่เป็นทางการนะครับแต่แค่ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามมาตรการของหน่วยงานเท่านั้นเองนะครับเช่นนี้นะครับไม่ได้เป็นการลงโทษทางวินัยนะครับแล้วก็มีผลต่อสิทธิหน้าที่ของผู้ได้รับการเตือนนะครับเรียกได้ว่าไม่กระทบสิทธิ์อย่างเป็นทางการนะครับเคยมีกรณีเกิดขึ้นนะครับ ดังที่เกิดที่คำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับที่คอควายบอใบไม้นะครับ สามสิบเก้าทับสองห้าหกห้า นะครับมีหน่วยงานทางปกครองหน่วยงานหนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานครับไม่ยอมตรวจคัดกรองโควิดนะครับทีนี้ก็หัวหน้าหน่วยงานครับก็เลยมีหนังสือเตือนว่าเฮ้ยขอความร่วมมือหน่อยได้ไหมครับนะปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดหน่อยนะครับก็จะได้ป้องกันโรคระบาดนะครับทีนี้หนังสือเตือนตัวนี้นะครับศาลก็วินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการกระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของบุคคลนะครับอย่างเป็นทางการเป็นแค่การขอความร่วมมือเท่านั้นเองครับเช่นนี้ครับหัวหน้าหน่วยงานนะครับถ้าเป็นลักษณะของการกระทำแบบนี้นะครับย่อมมีอำนาจในการว่ากล่าวตักเตือนและขอความร่วมมือนะครับในฐานะที่เป็นอำนาจในการบังคับบัญชาโดยทั่วไปเท่านั้นเองครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มที่เป็นการตักเตือนผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับกลุ่มที่สองนะครับที่ผมแยกออกมานะครับคือกลุ่มของการตักเตือนบุคคลภายนอกหรือว่าประชาชนภายนอกนะครับก็จะมีสองลักษณะครับลักษณะแรกนะครับเป็นการตักเตือนให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังต่อเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับเช่นว่าระวังสารตะกั่วอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะครับในอาหารบางประเภทนะครับเช่นนี้ก็จะเป็นลักษณะของปฏิบัติการทางปกครองนะครับซึ่งถ้าไม่มีผู้ได้รับผลกระทบในทางลบจากกรณีนี้นะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาความชอบด้วยกฎหมายเกิดขึ้นนักนะครับประเภทที่สองครับเป็นการตักเตือนให้กระทำการบางอย่างก็จริงครับ นะครับแต่ยังไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิทธิหน้าที่ทางกฎหมายของบุคคลนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับมันมีคำคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับที่แปดสิบแปดนะครับทับสองห้าหกสองนะครับมีการออกคำสั่งทางปกครองให้บุคคลนะครับรื้อถอนอาคารนะครับที่ก่อสร้างหรือดัดแปลงโดยไม่ชอบนะครับทีนี้นะครับก่อนที่จะมีการบังคับออกคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมีการบังคับนะครับโดยมาตรการบังคับทางปกครองนะครับก็มีการเตือนก่อนครับว่าเออนี่มีคำสั่งแล้วนะเออดำเนินการเสียนะไอ้คำสั่งเตือนไอ้หนังสือเตือนตรงกลางเนี่ยนะครับ ศาลปกครองก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับเพราะว่าเป็นการแจ้งเตือนเป็นอำนาจทั่วไปในการดำเนินการอยู่แล้วไม่มีผลบังคับอย่างเป็นทางการนะครับคือมันไม่ใช่ตัวคำสั่งทางปกครองและในขณะเดียวกันมันก็ยังไม่ถึงขั้นของการมาตรการบังคับทางปกครองนะครับมันเป็นการแค่แค่แค่เตือนเฉยๆนะครับดังนั้นกรณีนี้ครับสถานะมันก็ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนั่นเองครับ
พอแจกแจงสถานการณ์ต่างๆแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับอาจารย์เอ่อโดยสรุปอย่างง่ายคือคำว่าหนังสือตักเตือนมันก็มีได้หลายแบบไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเนื้อหาของหนังสือจะเป็นอย่างไรบังคับกับบุคคลภายนอกฝ่ายปกครองหรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาและเป็นการแนะนำหรือเป็นการกำหนดห้ามกระทำการหรือเป็นการลงโทษซึ่งเนื้อหาที่แตกต่างกันเหล่านี้ก็จะทำให้กลายเป็นการกระทำทางปกครองรูปแบบที่แตกต่างกัน และก็จะทำให้การวินิจฉัยว่าฝ่ายปกครองเป็นผู้กระทำมีอำนาจหรือไม่แตกต่างกันออกไปด้วย ผมสรุปแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยครับน้องกันครับ
เออ มีข้อสงสัยนิดนึงครับอาจารย์ ถึงอาจารย์จะบอกว่าเราไม่เห็นเนื้อหาของหนังสือตักเตือนที่สำนักงานกสทชออก เลยทำให้วินิจฉัยไม่ได้อย่างแน่ชัดครับว่าเป็นการกระทำทางปกครองรูปแบบใด และกสทชมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แต่มันก็ยังค้างคาใจเล็กน้อยครับอาจารย์ เพราะเราแจกแจงข้อกฎหมายมาลึกขนาดนี้แล้ว อาจารย์พอจะให้ความเห็นเบื้องต้นในกรณีนี้เท่าที่ข้อเท็จจริงจะปรากฏได้ไหมครับ
ครับเอาว่าเท่าที่ข้อเท็จจริงจะปรากฏนะกันนะครับว่าอันดับแรกนะครับผมว่าเราต้องดูก่อนว่าหนังสือเนี่ยนะครับไม่ได้ออกไปยังผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องตัดกรณีที่เป็นการลงโทษทางวินัยนะครับหรือว่าเป็นการตักเตือนเฉยๆต่อผู้ใต้บังคับบัญชานะครับตัดกรณีออกไปนะครับประการที่สองครับหนังสือตักเตือนนี้นะครับคงไม่ใช่การแนะนำเฉยๆนะครับแต่เป็นการเตือนให้ดำเนินการหรือไม่ดำเนินการบางอย่างนะครับประการที่สามครับหากไม่ได้เป็นลักษณะของการกำหนดเงื่อนไขอะไรนะครับหนังสือตักเตือนนี้ก็คงไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการบอกว่าห้ามบริษัทหรือผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่งนะครับดำเนินประกอบธุรกิจแบบนี้ตัดสัญญานะครับหรือบังคับกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขให้มีหน้าที่ต้องขอใบอนุญาตหรือว่ากระทำการในลักษณะอื่นใดนะครับซึ่งหากเป็นเช่นนั้นนะครับมันก็คงเป็นคำสั่งทางปกครองแล้วล่ะนะครับแล้วก็คงต้องมีการฟ้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเกิดขึ้นแล้วล่ะแต่กรณีนี้มันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคาดหมายคาดหมายได้ว่าคงจะไม่มีการกระทบต่อสิทธิหน้าที่ของตัวบริษัทหรือว่าบุคคลใดเป็นการเฉพาะนะครับประการที่สี่ครับหนังสือตักเตือนนี้นะครับจริงๆออกไปยังผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายนะครับให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับไม่ได้ออกไปยังบริษัททูนะครับแล้วก็บังคับให้ทูดำเนินการอย่างไรนะครับประการนี้ผมก็เลยเห็นด้วยกับนักวิชาการหลายๆท่านนะครับที่ให้ความเห็นไว้นะครับคือกสทช.สามารถดำเนินการได้ภายใต้อำนาจทั่วไปในการกำกับกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมตามที่กฎหมายมอบหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่สองห้าห้าสามนะครับหรือพรบประกอบการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์สองห้าห้าหนึ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหากเป็นไปเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคครับ ผมว่ามันจะดูขัดความรู้สึกอยู่นะครับว่าหากกสทช.นะครับในฐานะที่เป็นองค์กรกำกับดูแลนะครับมีความเชี่ยวชาญและได้รับอำนาจจากกฎหมายเป็นการเฉพาะนะครับไม่มีอำนาจแม้แต่จะตักเตือนให้ผู้ประกอบการนะฮะดำเนินการตามกฎหมายครับผมว่าเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าการที่ไม่มีกฎหมายหรือประกาศกำหนดให้ผู้ต้องได้รับใบอนุญาตนะครับไม่ได้แปลว่ากสทช.ไม่มีอำนาจในการเตือนให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายครับ
อ้าวอย่างนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วสิครับว่าการดำเนินการออกหนังสือเตือนของกสทชทั้งมีอำนาจแล้วก็ต้องชอบด้วยกฎหมายด้วย
คือโดยส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ชอบในทางกฎหมายปกครองนะในประเด็นของการมีอำนาจนะครับพูดง่ายๆคือไม่ใช่กรณีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีอำนาจกระทำการนะครับเหมือนผมสอนกฎหมายปกครองเนี้ยผมไปออกเกตกฎหมายอาญาเงี้ยอันนี้ชัดเจนนะครับว่าผมกระทำการโดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่มีอำนาจซึ่งกรณีเนี้ยผมมองว่าไม่ใช่นะครับกสทช.มีอำนาจ ทางปกครองในการดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นในทางกฎหมายปกครองเนี่ยก็ก็น่าจะเป็นข้อสรุปโดยความเห็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ในทางกฎหมายอาญาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เอกชนก็อาจจะมองว่ามีปัญหาในแง่อื่นได้นะครับ เช่นการจงใจใช้อำนาจในการกลั่นแกล้งนะครับ หรือว่าจงใจทำให้บริษัทเนี่ยนะครับได้รับผลเสียหายนะครับ ผู้ประกอบกิจการบางรายชะลอการทำนิติกรรมกับบริษัทไปให้เกิดความเสียหายนะครับ ซึ่งประการเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงและองค์ประกอบความรับผิดในทางกฎหมายอาญาต่อไปครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เรียกได้ว่าพวกเราได้รับความรู้ในเรื่องสถานะของหนังสือว่ากล่าวตักเตือนที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอย่างลึกซึ้งและฟังเพลินกันเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรพล มานสุขุม อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากๆเลยครับที่ได้ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่สนใจติดตามรายการเราจุฬานิติมิติของเราย้อนหลังก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel Podcast Chula Radio Plus และแอปพลิเคชัน Chula Radio Plus ครับ
และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไรแขกรับเชิญท่านไหน รับรองว่าน่าสนใจแน่นอน และพบกันได้ที่รายการวิทยุ ลอจุฬานิติมิติ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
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 กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางจุฬา Radio Plus เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์